สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเราต้องลองอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมรังนกที่ทำในที่ต่างๆนะคะ รังนี้เป็นรังนกพิราบนะคะ ที่ทำอยู่บนชั้น 8 ของโรงแรมนะคะ มีลูกตัวเล็กๆด้วยค่ะ แตกลูกออกมาแล้วนะคะ รังเขาอยู่ที่ระเบียงชั้น 8 ของโรงแรมนะคะ เรามาเจออีกรังนะคะ ทำที่ต้นหมากนะคะ ที่ปลูกในกระถางสำหรับไว้แต่งตามบ้านไทยนะคะ ทำที่ใบหมากนะคะ ดูนะคะ เป็นรังเล็กๆค่ะ ไม่ทราบว่าเป็นรังนกอะไรนะคะ ถ้าเพื่อนๆทราบว่าเป็นรังนกอะไรก็บอกกันด้วยนะคะ นี่นะคะ รังนิดเดียวค่ะ ทำที่ใบต้นหมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไข่กันนะคะ นี่นะคะ มี2ใบค่ะ ยังไม่มีลูกนะคะ รังนิดเดียว ไข่ก็นิดเดียวค่ะ ข้างในมีไข่2ใบนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูอีกรังหนึ่งนะคะ รังนี้ทำที่ต้นตะโก เป็นตะโกที่สำหรับตกแต่งหน้าบ้านเรือนไทยนะคะ อันนี้เป็นนกเขาค่ะ นี่นะคะ อยู่ที่หน้าบ้านเลยนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้มีลูกแล้วค่ะ ลูกโตแล้วด้วย มีลูกตัวเดียวนะคะ นี่นะคะ เขาอยู่กับแม่เขาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกรังนะคะ รังนี้ทำที่ตะกร้าจักรยาน ที่สำหรับไว้ให้แขกขี่รอบๆทะเลสาบนะคะ นี่นะคะ ทำที่ตะกร้าหน้าจักรยานเฉยเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะย้ายเขาออกนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ไม่หนีด้วยค่ะ จับใส่ตะกร้า ย้ายที่เลยนะคะ อีกรังหนึ่งนะคะเพื่อนๆ รังนี้ก็ เป็นต้นไม้ที่ประดับบ้านเหมือนกันค่ะ รังนี้เป็นรังของนกปรอดหน้านวลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่นะคะ รังนี้มีไข่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปแอบดูไข่กันค่ะ นะคะ ไข่ของเขานะคะ ไข่เขาจะเป็นสีแดงๆค่ะ อันนี้ เป็นตัวแล้วนะคะ แตกลูกแล้วค่ะนี่นะคะเพื่อนๆ ไข่ใบเมื่อกี้นะคะ แตกเป็นตัวแล้วค่ะ ลูกของนกปรอดหน้านวลนะคะ เรามาเจออีกรังนะคะเพื่อนๆ รังนี้เป็นรังนกอีรุ้มนะคะ เดี๋ยวเราไปแอบดูเขานะคะนี่นะคะ อยู่ในดงเตยค่ะ นี่นะคะ สีขาวๆเล็กๆนั่นคือหงอนเขานะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ โอ้ยไปแล้ว นี่ไข่เขาค่ะ มี6ใบนะคะเพื่อนๆ ไข่เยอะมากเลยค่ะ ไข่เขาจะเหมือนไข่นกกระทานะคะ ใบใหญ่เท่าไข่นกกระทาเลยค่ะ เรามาอีกรังนะคะเพื่อนๆ รังนี้ทำอยู่บนโป๊ะไฟค่ะ ที่หน้าบ้านนะคะ อันนี้น่าจะเป็นนกเขานะคะ มองไม่ถนัดค่ะ ทำอยู่บนหลอดไฟเลยนะคะ มาอีกรังค่ะเพื่อนๆ รังนี้เป็นหมวกของพนักงานสวนนะคะ ถอดหมวกไว้นะคะ นกมาทำรังเฉยเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ แต่ยังไม่มีไข่นะคะ เพิ่งจะทำรังค่ะ แปลกไหมคะเพื่อนๆ พนักงานสวนถอดหมวกไว้นกมาทำรัง ที่ตั้งเยอะแยะก็ไม่ไปทำนะคะ มาทำในหมวกของคนสวน ดูนะคะ อีกรังหนึ่งค่ะเพื่อนๆ อันนี้ทำที่ บนหลังคาบ้านนะคะ ตรงจั่วบ้านนะคะ อันนี้เป็นนกเขาชวาค่ะ มีไข่2ใบด้วยนะคะ รังของนกเขาชวาค่ะ แต่มีลูกตัวเดียวนะคะ ไข่2ใบได้ลูกตัวเดียวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ